ครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ ที่จะทำผักเนี่ยตลาดไม่มีตันนะครับ ผมทำมาแล้ว 3 ปี ผมรับประกันว่าถ้าคุณปลูกได้ ย่อมขายได้ทุกต้นครับผม ไม่ว่าจะเป็น ปีหน้าผมก็ยังปลูก ทุกปีผมก็ปลูกทุกอย่าง ครับผม
บ่เศร้าเฮ็ดแม่นบ่คะน้องแชมป์โอ้
ครับผม ได้ครับ
น้องแชมป์บ่เคยคิดจะเศร้าเฮ็ดผัก น้องแชมป์บอกว่ารายได้ดีแล้วก็สุขภาพดีด้วยเนาะ
ครับผม
ค่ะ สวัสดีพี่น้องที่เขามารับชมรับฟังช่องเกษตรอีสาน 4.0 เนาะโดยแม่ใหญ่ขวัญ <laughs> แม่ใหญ่ขวัญส่วนลุยเนาะ แม่ใหญ่ขวัญนี่ก็เฮ็ดเกษตร เกี่ยวกับการเลี้ยงปลาเนาะมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเปลี่ยนบรรยากาศ คือมาสวนน้องแชมป์เนาะพิกัดมื้อนี้ก็ฟาร์มผักเนาะฟาร์มผักอินทรีย์เนาะของน้องแชมป์ที่บ้านน้ำปลีกตำบลน้ำปลีกอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญเนาะเป็นฟาร์มของวัยรุ่นเนาะวัยรุ่นน้องแชมป์นี่เป็นวัยรุ่นอายุแค่ 27 ปีได้พี่น้อง แต่ว่าสามารถมาเฮ็ดผักไฮโดรโปนิกเนาะเขาเอิ้นว่าไฮโดรโปนิก <laughs> ผักไม่ต้องใช้ดินเนาะปลูกแบบทันสมัยในยุคนี้เนาะพี่น้องบ่ ต้องลงดินกะมีผักขายเนาะซึ่งมีรายได้ล่ะกะพออยู่พอกินแบบมีรายได้พอสมควรเดือนละ 50,000 บาท เยอะเลยพี่น้องสำหรับแม่ยายขวัญเนาะก็ถือว่าเยอะเนาะเดี๋ยวเราก็จะพาให้เดี๋ยวเราก็จะไปหาน้องแชมป์แล้วก็ให้น้องแชมป์พาชมเรื่องเลื่อนแล้วก็เล่าความเป็นมาเป็นไปเรื่องของผักเนาะมื้อนี้ให้ฟังเนาะไปจ้า สวัสดีเจ้าของฟาร์มน้องแชมป์ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ น้องแชมป์อันนี้ก็คือเป็นวัยรุ่นทำสวนเนาะพี่น้องบ่แม่นทำสวนนะพี่น้องทำฟาร์มผักสลัดฟาร์มน้องแชมป์งามงามมื้อนี้ก็ขออนุญาตแล้วก็มาขอความรู้จากน้องแชมป์เนาะ
ใช่ครับ ครับผม
น้องแชมป์วัยรุ่น อายุเท่าไหร่คะน้องแชมป์
27ครับ
โอ้27มีแฟนหรือยัง <laughs> โอ้วัยรุ่นมาเฮ็ดเกษตรเนาะพี่น้องมื้อนี้เดี๋ยวให้น้องแชมป์พาชมฟาร์มผักเนาะเดี๋ยวเฮาก็จะสอบถามความรู้เฮาจะมาจกความรู้จากน้องแชมป์เพื่อเอาไปพัฒนาสำหรับคนอยากเฮ็ดเกษตรแล้วก็ต่อยอดเนาะ
มีแล้วครับ มีแล้วครับ ครับผม
เดี๋ยวให้น้องแชมป์พาชมเนาะค่ะเนาะไปน้องแชมป์พาพี่น้องเบิ่งโรงเรือนผักสวยๆงามๆแน่เนาะ
ได้ครับ
จ้า
ครับผม
เอาไปส่วนไหนก่อนอ๋อเดี๋ยวปลูกผักให้น้องแชมป์ปลูกผัก
ได้ครับ
<laughs> ได้พี่เจี๊ยบช่วย
อันนี้ ต้องอนุบาลก่อนครับ ถึงเอามาลงแปลงจริงได้
อ๋ออันนี้เป็นแปลงอนุบาลใช่ไหมคะ
เดี๋ยว ไม่ครับ อันนี้คือแปลงจริงครับ
แปลงจริง
ใช่ครับ
อ๋อ
เดี๋ยวต้องไปดู แปลงอนุบาล
เอาเริ่มต้นตามน้องแชมป์ไปเนาะ
ก็จะ
เดี๋ยววันนี้เราจะ มาหาความรู้ น้องแชมป์เป็นคน พูดวันนี้พูดเป็นภาษากลางเนาะยายขวัญก็เว้าแต่ภาษาอีสานเนี่ยโป้งโป้ง เดี๋ยวให้น้องแชมป์อธิบายให้ฟังเนาะค่ะเนาะ
อันนี้ ต้องเพาะก่อนนะครับเพาะใส่ฟองน้ำเพาะเมล็ดสลัดใส่ฟองน้ำ ฟองน้ำก็ใช้อันไหนก็ได้ครับว่าจะไม่ว่าจะเป็นฟองน้ำที่สำหรับก่อสร้างหรือว่า ฟองน้ำสำหรับปลูกผักก็มีครับในแอป น้ำเงินแอปส้ม มีหมดครับไปสั่งมาก็ เพาะใส่ประมาณอายุเท่านี้ก็จะประมาณ 7-8 วันครับ
อ๋อ 7-8 วันเนาะ
ถ้ามันไม่งอกก็แสดงว่ามันไม่งอกแล้วล่ะครับก็ต้องเอาฟองน้ำที่เราเพาะทิ้งไปครับผมพอ
ฟังไว้เด้อพี่น้องฟังไว้
ครับผมพอมันได้ไซส์ขนาดนี้ครับเราต้องเอามันไปลงแปลงอนุบาลครับ นี่ครับแปลงอนุบาลก็จะถี่หน่อยครับก็ พออายุประมาณต้นเท่าๆนี้ก็ น่าจะอยู่ในแปลงอนุบาล7วันครับ7วันก็ ใน
เอาไปลงแปลงจริงอีกบ่ค่ะ
ใช่ครับต้องไปลงแปลง
หลายขั้นตอนนี่พี่น้องการเฮ็ดผัก
ครับผม
มันจะยากแต่ไม่ยากนะพี่น้องนี่มาเห็นแล้วอุ้ยอ่อนซ่อนพี่น้องเอ้ยบ่เคยเห็นยายควัน <laughs> คนปลูกช่วยวันนี้ว่าม่วนเด้อจ้าว่าซั่น ค่ะน้องแชมป์พูดต่อเนาะอนุบาล
ครับผม ได้
การอนุบาลนี่กี่วันเนาะค่ะ
อนุบาลนี้ประมาณ7วันครับ ในระหว่างอนุบาลเราต้องเติมปุ๋ยครับ
อ๋อ
อันนี้เป็นระบบน้ำวนนะครับ
ค่ะค่ะนี่ระบบน้ำวนเด้อพี่น้อง
หรือเรียกว่าระบบไฮโดรโปนิกครับเราก็จะเติมปุ๋ย ในถังเนี่ยครับก็มีปุ๋ย A กับปุ๋ย B ก็ซื้อได้ในแอปส้มแอปน้ำเงินได้ครับปุ๋ย AB มันจะเป็นปุ๋ยน้ำครับ เราใส่ที่ประมาณ ค่าปุ๋ยอยู่ที่ประมาณ 1,000 ถึง 1,500 ครับ
ศึกษาไว้เนาะพี่น้อง
มันจะมีตัววัดปุ๋ยเดี๋ยวผมเอามาให้ดูนะครับ
ค่ะค่ะ
แป๊บหนึ่งครับ
จะให้ดูปุ๋ยเนาะ
นี่ครับเป็นตัววัดปุ๋ยครับเรียกว่าค่า EC ครับ แต่ไอตัวนี้มันจะวัดได้ค่า pH ค่า EC อุณหภูมิของน้ำวัดได้หมดครับ
เบิ่งวิธีวัดจังไดนะคะน้องแชมป์
ตั้งค่ามาให้เป็นมิว S ต่อเซนติเมตรนะครับก็คือ ไมโครเรียกว่าไมโครซีเมนต์ต่อเซนติเมตรครับ
โอ้
ครับผม
โอ้ยได้แต่อ๋อเลยพี่น้องบ่ฮู้ดอกคันถามว่าปลาอันใดมีเกล็ดปลาอันใด แม่ยัง
ก็
สิฮู้
เราก็มาวัดค่าปุ๋ยตรงนี้นะครับก็ตอนนี้อยู่ที่ 1,700 ครับช่วงนี้เขาก็จะคายปุ๋ยออกมาหน่อยเพราะว่าอากาศมันร้อนครับ ก็จะมีกินมีคาย
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องการอนุบาลผักของน้องแชมป์เนาะ
ครับผม
น้องแชมป์อายุแค่27ปีนี่ทำโรงเรือนผักจักไรค่ะน้องแชมป์
1 ไร่กับ1 งานครับ
อ๋อ1 ไร่ 1 งาน เดี๋ยวพาพี่น้องเราชมหน่อยทุกแปลงเลยเนาะแล้วก็บอกชื่อผักหน่อยว่ายายขวัญมาหูซื้อผักในนี่ใบหยองหยองย่อยย่อยจักซื้อไว้หยัง
ใช่ครับ ได้ครับได้
ค่ะเดี๋ยวเราไปชมโรงเรือนผักเนาะ
ครับผม เอาเริ่มแรกเลยอันนี้ก็คือ ฟิลเล่ครับ
อ๋อ
ฟิลเล่ก็เราก็จะ เติมปุ๋ยเหมือนเดิมครับพอเอามาลงใส่แปลงจริงครับ
ค่ะใส่เวลาจักมื้อหรือจักเดือนคะจังได้ขาย
นับตั้งแต่ ปลูกเริ่มปลูกเพาะเมล็ดนะครับ
ค่ะ
ที่ใส่ฟองน้ำอ่ะก็คือ50 วัน ครับผมโดยประมาณนะครับ 50 วัน
อ๋อ 50 วันได้ขายได้พี่น้อง
ใช่ครับ
โอ้เป็นแบบว่าอีหยังที่ได้เร็วราคานี่จังไดคะน้องแชมป์ราคา
ราคา หน้าสวนกิโล80ครับ
ขาย โอ้ราคาหน้าสวน80เด้อพี่น้องเบิ่งเอาเด้อพุ่นมีแต่ผักอ้อยต่อยน้องแชมป์ทำ1
ใช่ครับ
ไร่ 1 ไร่รายได้น้องแชมป์นี่ ต่อเดือนเท่าไหร่คะ
40,000 ถึง 50,000ครับ
โอ้40,000 ถึง 50,000 บาทเด้อพี่น้อง
ครับผม
เบิ่งแน่พุ่นโอ้เป็นรายได้ที่แบบว่าบ่ต้องไปทำงานรับจ้างเนาะเป็นวัยรุ่นเป็นเกษตรกรที่เฮ็ด ธุรกิจของเจ้าของแบบธุรกิจสวนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปชมต่อเนาะ
ครับผม นะครับ
ตอนนี้นะคะน้องแชมป์พาไปดูตรงนู้น
ไอ้ใบยาวๆนี่คือ green cos นะครับ
กรีนคอร์ส
อันนี้คนนิยมไปกินกับปลาเผาครับ
โอ้ไปกินกับปลาเผาเนาะ
อันนี้ก็จัดจานสลัดครับเรียกว่าฟิลเล่ครับ
ค่ะค่ะ โอ้
ต่อมาไปดูแปลงนู้นครับ
ค่ะค่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็น green oak นะครับ green oak นี่คนเอาไปทำสลัดโล สลัดรวม
โอ้ตอนนี้ใกล้สิพ่อขายแล้วบ่น้องแชมป์นี่
ครับ
ใกล้หรือยัง
ใกล้แล้วครับบางต้นก็เก็บได้ครับแต่บางต้น
วันนี้จะเก็บขายกี่กิโลคะ
วันนี้อะครับ
<laughs>
วันนี้ยังไม่ได้นับกับแม่เลยแม่มาเก็บตั้งแต่เช้า
อ๋อ วันนี้เอาไปส่งแล้วเนาะ
ใช่ครับ
ขายดีเด้อพี่น้องนี่เห็นเพียลัคนาพนไปขายตลาดหอนาฬิกาจังหวัดอำนาจเจริญเนาะ
ครับผม
อยู่หน้าโรงพยาบาลอำนาจเจริญสวยงามอีหลีเด้อพี่น้อง
ครับ
ตัวนี้ก็ใส่เวลา50 วันคือกันบ่ค่ะนี่
ใช่ครับตัวนี้
โอ้ใช้เวลา50 วันเนาะ
แต่คอสตัวนี้อาจจะโตไวหน่อยครับช่วงหน้าหนาว
โอ้คอสหน้าหนาวตัวไวเนาะ
ใช่ครับก็ ปลูกวัน อีกเท่าไหร่ ได้อายุ24 วันแล้วครับ
โอ้24 วัน
เอาลงแปลงจริง
โอ้เขียนหัวอายุมันไว้เด้อพี่น้องนี่การเฮ็ดผักนี่
ครับผม
เหมือนกันเลยไม่ใช่ควรเลี้ยงปลาก็เขียนไว้เหมือนกันว่าปล่อยปลาวันที่เท่าไหร่
ครับผมต้องเขียนไว้ครับ
ค่ะ ค่ะ
เราจะได้รู้ว่า ผักมันโตหรือเปล่า
อ๋อค่ะ
ตามเวลาเราปลูกไม่ใช่ว่าเฮ้ยทำไมมันไม่โตสักทีมันเราต้องหาสาเหตุว่า
อ๋อฮอดมือก็คือมาเบิ่งเนาะค่ะน้องแชมป์
ใช่
ค่ะว่าผักเฮาโตตามกำหนดบ่
ใช่ครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวโอ้โหพี่น้องเป็นตะวันซ่อนเนาะเบิ่งแน่พุ่น มาทางนี้แฮงหลายโรงผักน้องแชมป์
ครับผม
น้องแชมป์นี่ ในการเฮ็ดโรงเรือนนี่ใช้งบประมาณหลายปานใดคะ
ลงหนึ่งรางเนี่ยราง6 เมตรเนี่ย ใช้เงินที่7,500ครับ
โอ้ราง1 เมตรหมายความว่าจังไดน้องแชมป์หมายความว่าเบิดแปลงนี่บ่ค่ะ
ก็คืออุปกรณ์ ใช่ครับรวมก๊อกน้ำ
โอ้โหพี่น้องพี่น้องเดี๋ยวจะถ่ายเบิ่งแปลงให้เบิ่งนี่แปลงนี้รวมอุปกรณ์ทั้งหมดน้องแชมป์บอกว่าลงทุนเท่าไหร่นะคะ
7,500ครับ
7,500 บาทพี่น้อง
แต่ไม่รวมค่าแรงนะครับเพราะว่าทำเอง
โอ้ ต้องมาบวกค่าแรงอีกที่นี้เด้น้องแชมป์ หนึ่งตัวนี่น้องแชมป์เฮ็ดแล้วบ่ตัวหนึ่ง
ครับผม
<laughs> ต้องคิดค่าแรงวันละ300เลยค่าแรงทำเนาะ
<laughs> ครับผม
<laughs> โอ้นี่เปียงหนึ่งพี่น้องนี่จากนี่ไปบุญเนาะ
ใช่ครับ
7,500 บาทการลงทุนโอ้โหมันน่าลงทุนเนาะบาทนี้นี่พยางเลยน้องแชมป์พยางเด้
เจ็ด เจ็ดพัน 7,500ครับ ไอ้พลาสติกนี่เหรอครับ
ค่ะพลาสติกนี่มาพร้อมกันไหมคะ
ไม่ครับไม่เฉพาะ
โอ้อันนี้ทำต่างหาก
ใช่ครับเฉพาะรางหนึ่งนะครับ
โอ้
หนึ่งแปลง
ค่ะน้องแชมป์มีกี่แปลงวันนี้
อันนี้มีอยู่ประมาณ42แปลงครับ
โอ้42แปลงเริ่มแรกๆน้องแชมป์ที่มาปลูกผักนี่เริ่มต้นเฮ็ดจักแปลงก่อนคะ
ครับผม ทำ12แปลงครับ
โอ้12 แปลง
ก็คือสองโรงแรกครับ
ค่ะ
ครับผม
โอ้เริ่มต้นน้องแซมก็บ่ได้เฮ็ดหลายเนาะ
ครับผม
เฮ็ด12แปลงซะก่อนพี่ๆน้องๆเฮาก็สามารถมาจับอาชีพตัวนี้เฮ็ดผักในโรงเรือนแบบน้องแชมป์เป็นผักอินทรีย์บ่คะน้องแชมป์
ไม่ครับเขาเรียกว่าผัก ปลอดภัยครับ
อ๋อผักปลอดภัยเนาะพี่น้อง
ใช่ครับผ่าน
มาตรฐาน GAP เนาะ
ใช่ครับผ่านใบคิว
ผักที่ไม่ต้องใช้ดินเนาะ
ใช่ครับ
โอ้ตอนนี้มีจักโรงเรือนก็ค่ะ
ตอนนี้มีอยู่ห้าโอ้ยหกเจ็ด เจ็ดโรงครับประมาณเจ็ดโรงแต่
67 โรงเรือนโอ้โห
แยกย่อยนะครับ
ค่ะแยกย่อยเนาะรายได้เดือนละ50,000
ครับผม
บาทได้พี่น้องแต่ว่าลงทุนครั้งเดียวเนาะแม่นบ่ค่ะน้องแชมป์
ครับผมลงทุนครั้งเดียว
ลงทุนครั้งเดียว
ผมประมาณครับ
รายได้มีทุกวันขายดีเนาะค่ะพี่น้อง
รายได้มี ครับผม
ขายดีน้องแชมป์
ครับผมก็
ค่ะเดี๋ยวเฮาพาให้น้องแชมป์พาไปเบิ่งสีเหล่ๆน้ำแน่
ได้ครับ
สีเหล่ๆเนี่ยไม่แม่นอีหยังเนาะ
อันนี้คือ Red Oak ครับ Red Oak
เดี๋ยว ถ่ายให้พี่น้องเฮาเบิ่งคักๆความสวยงาม โอ้โห งามอีหลีพี่น้อง
ครับผมอันนี้คือ
สีแล่ๆนี่คือ
Red Oak
Red Oak โอ้ยจะมาเอิ่น
ใช่ครับ
เป็นแต่จำชื่อบ่ได้ กันเอิ้นป้าหมอป้า
<laughs>
หมอป้านิ่นป้าเข็งป้าดุกไก่แหน่ได้เฮา
ใช่มันเป็น
ค่ะ
สลัดฝรั่งครับ
ค่ะอันนี้ก็ขายดีเหมือนกันบ่ค่ะ
ครับผมขายดีเหมือนกันครับเพราะป
โอ้อันนี้ก็ขายดีพี่น้อง
ลูกไม่ทันเหมือนกันครับ
อ๋อน้องแชมป์ทำมากี่ปีแล้วคะแบบนี้
สามเข้าปีที่สามแล้วครับ
โอ้เฮ็ดมา3 ปีแล้วพี่น้อง
ครับผม
น้องแชมป์นะคิดจะเลิกทำไหมคะ
ยังครับ
รายได้น้องแชมป์บอกว่าไม่เลิกทำทำตลอดจนเบื่อเนาะทำจนรวยเนาะ
ครับผม ครับผม อ่า
<laughs> เฮ็ดจนรวยพี่น้องน้องแชมป์
ครับผม
วัยรุ่นเฮาค่ะวัยรุ่นเฮ็ดสวนนี่เดี๋ยวเฮาก็จะให้น้องแชมป์เว้าสู่ฟังอีกเรื่องของว่าให้ปุ๋ยแล้วบาดนี้ก็ที่นี่การเก็บการส่งการขายน้องแชมป์ขายจังไดคะส่วนมากอะเอาส่งแม่นบ่ค่ะ
ใช่ครับส่วนมากก็ส่งครับกิโลละ85ครับไปส่ง
โอ้ส่งแม่ค้าเข้ามารับถึงสวนใช่ไหมคะ
85 90 ใช่ครับ ไม่ครับเราออกไปส่งเองครับเพราะว่าเขาไม่มีรถมา
อ๋อไปส่งแนมน่าเจริญเท่านี่บ่ค่ะ
อำนาจอุบลยโสครับ
โอ้ปลูกทรงเนาะพี่น้อง
เขาส่งใกล้ๆ ใช่ครับ
ปลูกทรงแบบบ่ต้องไปนั่งตลาดเองเนาะพี่น้องเนาะ
ครับผม
สบายกว่ากันเยอะเลยเนาะแบบนี้เนาะ
ใช่ครับ
โอ้โหนี่สีแหล่ สีแหล่ตัวนี้สีขาว นี่สีขาวก็งามพี่น้องสีขาวก็งาม
ครับผม
อันนี้ทำกินได้ทำขายได้เนาะ
ครับผม
โอ้
ต้อง
โอ้แดดแห้งก็ต้องกางสะแลนบ่น้องแซม
ครับผมวันแรกๆครับ
โอ้
วันแรกๆก็กลางครับ
โอ้ อันเขาปลูกมันหันไปกลางน้ำมัน
ใช่ครับ
โอ้ พี่น้องเอ้ยปลูกปุ๊บก็ต้องกางสะแลนพร้อมเลยพี่น้องเพราะว่าหยังมันจะเหี่ยวบ่น้องแซม
ใช่ครับมันจะเหี่ยวครับ
โอ้มันจะเหี่ยวเนาะ โอ้แปลงผักน้องแซมนี่งามอีดีเลย น้องแซมคะ
ครับผม
อันเฮ็ดผักมานี่พ่ออุปสรรคปัญหาในการปลูกผักแบบนี้มีหยังแน่ค่ะอุปสรรคปัญหา
อุปสรรคเหรอครับ
จ้า
อ่าก็มีโรคก็คือรากเน่าครับ
โอ้โรครากเน่าเนาะ
ครับผมแล้วก็มีแมลงครับ
อ๋อ
ก็คือเพลี้ยไฟ เพลี้ย
เฮากำจัดจังไดคะน้องแซม
รดน้ำเอาครับ รดน้ำแบบใช้สายยางรดแบบให้มันฉ่ำๆพอมันเกาะใบอย่างเงี้ยเพลี้ยไฟเวลามันโดนน้ำมันก็จะไหลลงครับ
อ๋อนี่คืออุปสรรคเนาะพี่น้องเนาะ
ครับผมเราไม่ต้องใช้สารเคมีครับ
ในการปลูกผัก อ๋อบ่ต้องใส่สารเคมีเนาะซุมื้อคนซุมื้อนี่คนรักสุขภาพเนาะ
ครับผม
กินเพื่อสุขภาพ โอ้อุปสรรคปัญหา
ใช่ครับ แล้วก็ จะมี เวลาไฟดับครับ
อืม
ถ้าไฟดับปั๊มน้ำไม่ทำงานอย่างเงี้ย
อืม
น้ำไม่ไหลอย่างเงี้ย2 ชั่วโมงผักก็ตายครับ
โอ้2 ชั่วโมงก็ตายแล้วบ่
ครับผม
โอ้
มันไม่ได้น้ำครับมันก็มีรากของมันที่ ได้น้ำตลอด
ต้องมีน้ำตลอดเนาะพี่น้องเนาะ
ใช่ครับ
โอ้น้องแชมป์ต้องมีความรู้เด้อพี่น้อง ต้องมีความรู้เด้อจังสิเฮ็ดผักแบบนี้ยายขวัญนี่เฮ็ดผักแบบนี้ตายเบิด
ครับผม
นึกว่าม่วนเนาะอยากเฮ็ดอยู่บ่สัมภาษณ์นี่อยากเฮ็ดอยู่บ่ อยากเฮ็ด ขนาดที่มานำมื้อนี้น้องแชมป์มีหยังจะฝากถึงพี่น้องคนเฮ็ดเกษตร หรือว่าอยากเริ่มเฮ็ดเกษตรว่ามาเฮ็ดแบบน้องแชมป์นี่เป็นความคิดของวัยรุ่นสมัยใหม่นี่ มันดีบ่ก็เชิญชวน พี่น้องเฮามาเฮ็ดเกษตรแบบนี้นำแน่
ได้ครับได้
<laughs> ค่ะ
สิ่งสำคัญในการทำเกษตรก็คือเวลานะครับก็คือ เวลาเนี่ยเราต้องมีสินค้าก่อน เวลาเราจะทำอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นเรามีผักบางคนไปหาตลาดก่อนและก่อนที่จะมีของอ่ะเราต้องมีของของเราก่อนเราต้องค่อยๆทำไปนะครับเวลาเป็นสิ่งสำคัญก็คือ เราก็ทำไปเรื่อยๆครับอย่าเพิ่งทำตูมเดียวทีเดียวเราค่อยๆศึกษาไปเรื่อยๆ ว่าอันนี้มันใช่ไหมหรือว่ามันไม่ใช่แล้วก็ ความอดทนเป็นสิ่งสำคัญครับสำหรับการทำเกษตร เด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่ค่อยอดทนเท่าไหร่ครับอาจจะแบบว่า มันเสียเวลาตั้ง50วันอย่างเงี้ยถ้าเราปลูกทุกวันเราก็ได้ขายทุกวันครับ ครับผมก็อยากจะฝากไว้
สำหรับวัยรุ่นเนาะน้องแชมป์นี่คือเป็นคนที่มีความคิดสมัยใหม่มาสร้างรายได้โดยเฮ็ดผักของเจ้าของเนาะพี่น้องเนาะ น้องแชมป์เพิ่นมีความคิดแบบว่ารักหรือเปล่าแบบว่าเฮาฮักอยู่บ่เฮาจังมาเฮ็ดในตรงนี้น้องแชมป์
ไม่ครับตอนแรกก็ไม่ได้คิดจะมาทำครับพอเรียนจบมหาลัยแล้วก็ไปหา สมัครงานก็เขาก็โทรมาหาครับ แล้วก็แต่แม่โทรเรียกให้กลับบ้านครับแม่บอกว่าให้มาอยู่เป็นเพื่อนพ่อกับแม่ครับเพราะว่าพี่สาวก็ไปทำงานที่อื่นกันหมดแล้วครับ ก็ผมก็เป็นลูกคนสุดท้องก็เลยได้รับหน้าที่นี้ในการกลับบ้านมาแล้วก็พ่อแม่ไปเห็นเขาทำที่สกลครับก็เลย ให้ผมไปดูให้ผมมาลองทำดูก็ทำไปทำมามันก็ได้ครับ แล้วเราก็เริ่มรู้สึกว่า เราทำเกษตรมันก็ โอเคนะครับไม่ต้องไปยุ่งยากกับใคร ก็มีแต่ครอบครัวครับตอนนี้ก็อยากจะหาพนักงานเหมือนกันครับ
อ๋อ
แล้วก็ อยากหาคนปลูกด้วยครับ
อ๋อ
ครับผม
อ๋อรู้สึกฮักขึ้นมาเลยเนาะค่ะที่แรกบ่ฮักเนาะเบิ่งเด้อพี่น้องน้องแชมป์เพิ่นก็บ่ได้ฮักการเฮ็ดเกษตรแต่ว่าเพิ่นเรียนจบมหาลัยแล้วเพิ่นแทบจะบ่ได้ใช้ความรู้จากมหาลัยแม่นบ่ค่ะ
ครับผม ครับผม
อ่า
ใช้บ้างครับใช้บ้าง
ใช้บ้างเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะเรียนจบแล้วก็ ถูกแม่บังคับ <laughs> ค่ะถูกแม่บังคับมาให้ทำผักเนาะเนื่องจากมันมีรายได้เนาะพี่น้องเนาะแล้วเฮ็ดไปเฮ็ดมามันก็ฮักเองเนาะพี่น้องเนาะ
ถูกแม่บังคับครับ ใช่ครับ ผม ครับผม
นี่คือเกษตรเนาะน้องแชมป์รักอาชีพไหมคะรักอาชีพนี้ไหม
รักครับ
การทำผักโอ้น้องแชมป์พูดได้เต็มปากดังๆหน่อยค่ะ
รักครับผม รักครับผม
ค่ะอู้เป็นต้นแบบเป็นตัวอย่างที่ดีเนาะพี่น้องเนาะ
ครับผม
สำหรับวัยรุ่นเฮาค่ะนี่พี่น้อง เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง ถ้าสมมุติว่าเฮาบ่ทันมีทุนเฮาก็เริ่มเฮ็ดตั้งแต่เอาหนานหนึ่งซะก่อนพี่น้องหนานหนึ่งนี่น้องแชมป์ว่าลงทุน 7,500 เนาะลงทุน 7,500 <laughs> ถ้าขายดีจังลงทุนไปเรื่อยๆเนาะพี่น้อง เบิ่งสวนน้องแชมป์เนาะโอ้โหกว้างขวาง
อันนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ครับ ก็คือมะเขือเทศครับโซลาริโนครับ กิโลละ200เหมือนกัน แต่ปีนี้ยังไม่ออกเลยครับ ไม่รู้เป็นไร ฝนตกนานมากช่วงนี้เพิ่งเริ่มลงครับ
ปลูกมะเขือเทศใส่ถุงเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเอาเด้อบาดนี้
ครับผมต้องปลูกใส่ถุงครับ เพราะว่าสิ่งสำคัญก็คือแมลงที่อยู่ใต้ดินนะครับ
โอ้
ที่ทุกคนเห็นว่ามีโรงเรือนปิดอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนอย่าไปมั่นใจว่าไม่มียาฆ่าแมลงนะครับ ก็คือทุกอย่างมันใช้ยาฆ่าแมลงครับ เพราะว่าแต่เราอ่ะใช้วิธีก็คือใส่ถุงแบบนี้แล้วก็ปูผ้ายางนะครับ ต้องปูผ้ายาง เพราะว่าไม่ให้แมลงอ่ะขึ้นมากินผักกินมะเขือเทศเราได้นะครับ
โอ้พี่น้อง เป็นความรู้ที่แบบว่าบ่เคยพ้อนะพี่น้องเฮาแล้วลงดินอย่างเดียว
ลงดินมันจะไม่สวยครับ เพราะว่าผมเคยทำแล้ว มันก็จะเป็นแบบยังไงอ่ะ มันก็จะมีแมลงกินบ้างครับ แต่อันนี้ก็ปลูกเอาเมล็ดครับ ลองดูครับ ลองดูครับ
โอ้สดสิได้เมื่อพอดีคุณแม่เพิ่นปลูกแล้วพี่เจี๊ยบก็ปลูกซอยได้สองแปลงมื้อนี้ <laughs> ได้เวียกอยู่ตัวละนี่มื้อนี้
ได้
<laughs> อันนี้เป็นผักหยังคะน้องแชมป์
อันนี้เป็นผักเคลครับ กิโลละ150ถึง200นะครับ
โอ้โห แพงมากเลยพี่น้องแพงค่ะ
เข้ามาดูใกล้ๆครับ เดี๋ยวผมจะบอกเขาส่วนใหญ่เขาขายแต่ใบกันนะครับ เนี่ยครับ ก็คือตัดใบอย่างเงี้ยครับผม อันนี้เคลใบหยิกครับ ก็คือขายแค่ใบก็กิโลละ150ถึง200ครับ
โอ้โอ้โห
หรือว่าใครจะไปตากแห้งก็ได้ครับ
อ๋อ
เป็นกิโลละ7,000ก็มีคนซื้ออยู่นะครับ
โอ้พี่น้องฟังเมืองหนองแชมเด้อพี่น้อง
ก็คือผักตัวนี้มันแบบว่าสารแร่ธาตุวิตามินครบทุกอย่างครับ
โอ้ปลูกง่ายบ่ค่ะน้องแชมป์ตัวนี้
ปลูกไม่ง่ายครับ
โอ้ปลูกยากกว่าที่น้องแชมป์ทำมาเนาะ
ใช่ครับก็คือจะเห็นว่ามันมีแมลงรบกวนเยอะครับ เพราะว่ามันเป็น1,000ของคะน้าครับ อันนี้เป็นเขาเรียกว่าคะน้าเคลใบหยิกครับ ครับผมก็ส่วนใหญ่คนที่ไม่ชอบทานผักก็จะเอาไปทำไปตากแห้งบดเป็นผงแล้วก็ ใส่น้ำกิน ก็กินได้ครับ
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
ครับ สารอาหารครบถ้วนครับ
ค่ะค่ะเริ่มเลย
ครับผมสำหรับท่านใดที่อยากทำการเกษตรนะครับก็ ส่วนตัวผมนะก็มีคำแนะนำเล็กๆน้อยๆนะครับถ้า ตอนนี้ตลาดมันยังเปิดกว้างมากๆไม่ว่าคุณทำได้กี่กิโลก็มีคนรับซื้อหมดนะครับ ส่วน ไม่ว่า คุณจะเป็นใครมาจากไหนหรือว่าคุณมีอาชีพอะไรหรือว่าคุณเป็นใครไม่มีความรู้ก็โทรมาสอบถามผมได้นะครับหรือ เข้าไปทักที่เพจ Facebook ฟาร์มลัคผักสลัดไฮโดรโปนิกนะครับแล้วก็ ผมก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับมาทำการเกษตรนะครับถ้าไม่มีงานทำหรือว่า ว่างเว้นจากช่วงข้าวอย่างเงี้ยก็ทำได้ครับ มาชมสวนได้ครับ ครับผม ครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับที่จะทำผักเนี่ยตลาดไม่มีตันนะครับผมทำมาแล้ว3 ปีผมรับประกันว่าถ้าคุณปลูกได้ ย่อมขายได้ทุกต้นครับผม ไม่ว่าจะเป็น ปีหน้าผมก็ยังปลูกทุกปีผมก็ปลูกทุกอย่าง ครับผม
บ่เศร้าเฮ็ดแม่นบ่คะน้องแซมโอ้
ครับผม ได้ครับ
น้องแซมบ่เคยคิดจะเศร้าเฮ็ดผักน้องแชมป์บอกว่ารายได้ดีแล้วก็สุขภาพดีด้วยเนาะ
ครับผม
ค่ะ บ่ออกจากบ้านก็บ่เห็นด่านแดนไกลเนาะพี่น้องคันบ่ไปหาเฮียนก็บ่มีความรู้เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้แม่ยายขวัญก็ได้พี่น้องพามาชมสวนผักไฮโดรโปนิกส์ของน้องแซมเนาะ <laughs> น้องแซมเว้าภาษากลางกะเว้าภาษากลางนำเพิ่นเรื่อยตกแหน่ก็สร้างมันเนาะพี่น้องมันจังได้หัวเนาะมันจังบ่ซีเรียสเนาะ <laughs> กะมื้อนี้ก็หวังว่ามื้อนี้น้องแชมป์ให้ความรู้แล้วก็หวังว่าจะสร้างแรงบันดาลใจให้พี่ๆน้องๆที่ บ่ทันมีงานทำหรือว่าคิดอยากจะเฮ็ดเกษตรอยู่นี่น้องแชมป์เพิ่นก็เฮ็ดผักแล้วก็มีรายได้เดือนละ50,000เนาะพี่น้องเนาะถ้าหากพี่น้องท่านใดชอบในการเฮ็ดผักก็สามารถมาเรียนรู้กับสวนน้องแชมป์สวนพี่ลัคนาเนาะก็ได้ฝากเบอร์โทรกับที่อยู่ไว้แล้วเนาะก็ขอให้พี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังช่องเกษตรอีสาน 4.0 มีความสุขมีเงินใช้สุผู้สุคนเนาะพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเนาะบ๊ายบาย